สวัสดีค่ะทรายค่ะมาพบกันแบบคลิปแล้วก็ location ครัวแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะมีเมนูอะไรมาฝากกันค่ะ หลายคนชอบถามเข้ามาว่าเห็นทรายทานเยอะมาก มากเหรอ เขาก็รู้สึกปกตินะ แต่คงจะมากกว่าผู้หญิงทั่วไป ก็เลยเกิดคำถามที่ว่าเห็นทานเยอะขนาดนี้มีวิธีการดูแลรูปร่างยังไงนะคะ เอาจริงๆง่ายๆ เคล็ดลับที่ง่ายที่สุดของทรายนะคะ ก็คือเลือกทานนิดนึง อย่างนิสัยของทรายจะเป็นคนไม่ทานมัน ไม่ทานอะไรติดหนัง มันก็ช่วยลดแคลอรี่ลงไปได้เยอะแล้วนะ แล้วก็ ทานแล้วก็ burn ให้เท่ากับที่ทานค่ะ เคล็ดลับมีแค่นี้จริงๆ เรากินไปเยอะแค่ไหนเราก็ต้อง burn ออกให้เท่ากับที่เรากิน มันก็จะ balance กัน แล้วมันก็จะทำให้เราไม่อ้วนค่ะ การ burn ของทรายไม่ได้หมายความว่าต้องไปวิ่งต้องเข้าฟิตเนสโอ้มันดูยุ่งยากจนเกินไป บางทีเราไม่มีเวลาแต่ทรายจะอาศัยว่าทรายเป็นคน active ชอบขยับชอบทำนู่นทำนี่นะคะ อย่างแทนที่จะนั่งรถเดินสักกิโลกิโลครึ่งอะไรเงี้ยทรายรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับทรายที่จะเดิน เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตประจำวันที่ใช้พลังงานเรื่อยๆอะค่ะ มันจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยเผาผลาญได้เสมอ แล้วก็จะทำให้ไม่อ้วนนั่นเองค่ะ มาวันนี้ในคลิปนี้นะคะ จะมาพูดถึงสิ่งหนึ่งที่สาวๆชอบมาก นั่นก็คือของหวานใช่ไหมล่ะ ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะ ตัวเองก็ชอบทานของหวานมากเหมือนกันแสดงว่าของหวานมันเหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามันทานแล้วมันจะทำให้รู้สึกเฟรชอะค่ะ แต่ของหวานเนี่ยแหละตัวอันตรายนะคะ ถ้าทานเยอะเกินไป น้ำตาลเยอะเกินไป มันส่งผลให้อ้วน คลิปนี้ก็เลยจะมาพูดถึงของหวานที่ทานแล้วก็ได้สุขภาพนะคะ แล้วก็ไม่อ้วน <laughs> ชอบใช่ไหมล่ะคำนี้ นั่นก็คือ ทาดา ผลไม้ของ Dole Fruit Bowl นะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Fruit Bowl ก็คือเป็นผลไม้ที่อยู่ในถ้วยแบบนี้นะคะ พร้อมรับประทาน แต่ว่าหลายคนก็เห็นอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าโดเขาสามารถหาได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ มีหลายแบบมาก ผลไม้ของเขาจุดเด่นก็คือมาในถ้วยแล้วก็ทานง่าย เปิดแล้วก็รับประทานได้ทันที แล้วก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะ ปกติเราจะเห็นแค่ผลไม้ในน้ำเชื่อมใช่ไหม แต่ของโดจะมีให้เลือกเลย มีทั้งผลไม้ในน้ำเชื่อมสูตรหวานน้อย เขาเน้นสุขภาพนะ แล้วก็ในน้ำผลไม้อย่างนี้เป็นพีชในน้ำผลไม้นะคะ มีในเจลน้ำผลไม้อันนี้เป็นเจลสับปะรดนะคะ มีเจลน้ำแคนเบอรี่ ก็คือมีให้เราเลือกทานหลากหลาย แล้วก็บอกเลยว่าปริมาณแคลอรี่นะคะ แต่ละถ้วยสืบค้นและอ่านมาเรียบร้อยแล้ว ก็คืออยู่บนฉลากนี้เลยนะคะ แคลอรี่ 70 ถึงแค่ 90 กิโลแคลอรี่เท่านั้น มันก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปนะคะ เรียกว่าน้อยเลยแหละ ก็คือทานได้ เช่นทานอาหารเสร็จก็ตบด้วยผลไม้ 1 ถ้วย อย่างนี้ปริมาณแคลอรี่มันก็จะไม่เกินนะคะ นอกจากที่เป็นผลไม้ถ้วยแบบนี้แล้ว เขายังมีเป็น snack ทานเล่นเป็นซองๆแบบนี้ด้วย เป็นผลไม้เคลือบโยเกิร์ตและข้าวโอ๊ต มาทั้งโยเกิร์ตและข้าวโอ๊ตรู้อยู่แล้วเนาะว่าเป็นเน้นเพื่อสุขภาพจริงๆนะคะ ที่สำคัญนี่ขึ้นแคลอรี่ให้ดูเลย 1 ซองมีแค่ 90 นะคะ ก็ไม่ได้เยอะแล้วก็สามารถทดแทนความหวานระหว่างวันได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำหนักมากนะ แต่เดี๋ยววันนี้จะมาทานเปิดแล้วทานเลยแต่ว่ามันก็ ธรรมดา ก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆทำอาหารนะคะ เป็นทำแค่ของหวานง่ายๆ ทำไม่ยากแต่ว่าอร่อยแล้วก็แคลอรี่ต่ำกว่าปกติที่เราทานจะเป็นเมนูอะไรไปชมกันเลยค่ะ สำหรับเมนูที่ทรายเลือกมาทำในวันนี้นะคะ ก็คือ Peach Yogurt Pie ค่ะ อาจจะนึกภาพไม่ออกเหมือนกับอันนี้เลยค่ะ Blueberry Cheese Pie นะคะ แต่แค่เราเปลี่ยนชีสให้กลายเป็นโยเกิร์ต แล้วก็เปลี่ยนบลูเบอรี่ให้กลายเป็นพีช ซึ่งทรายจะใช้พีชในน้ำเชื่อมสูตรหวานน้อยของโดค่ะ หน้าตาแบบนี้ ส่วนผสมอย่างแรกเลยก็คือพีชในน้ำเชื่อมชนิดหวานน้อยค่ะ ต่อมาโยเกิร์ตพร่องมันเนย น้ำผึ้ง แครกเกอร์เพื่อใช้ทำฐานพาย เนยจืดละลายแล้ว แล้วก็ใบมิ้นท์ค่ะ ซึ่งอันนี้ใช้ตกแต่งไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ อีกหนึ่งอย่างก็คือกรุที่ใช้อัดพาย แต่ถ้าไม่มีสามารถใช้ถ้วยปกติได้เลยค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ อย่างแรกแล้วก็อย่างเดียวที่เราต้องทำก็คือแค่ฐานพายนี่แหละค่ะ นี่ทรายแอบทำไว้แล้ว เอามาให้ชมกัน ก็คือใช้แครกเกอร์นะคะ บดผสมเนยแล้วก็เอามาอัดให้เข้าเป็นพิมพ์แบบนี้ แล้วก็แช่ช่อง freeze แค่นี้เองมาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ การบดแครกเกอร์นะคะ หลายคนอาจจะใช้ใส่ถุงแล้วก็ไม้กลิ้งๆ แต่ทรายมีเทคนิคที่ง่ายที่สุดนะคะ นั่นก็คือใช้ครกแบบนี้นะคะ แล้วก็นำแครกเกอร์ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ทำการตำได้เลย มันจะได้เนื้อแครกเกอร์ที่แบบละเอียดแล้วก็เนียนเท่ากัน แล้วเราก็กะปริมาณของความละเอียดของแครกเกอร์ได้ง่ายนะคะ ว่าอยากได้ละเอียดมากละเอียดน้อย เมื่อได้แครกเกอร์บดละเอียดเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ ก็ทำการใส่เนยลงไป ปกติแครกเกอร์ครึ่งแถวจะใช้เนยอยู่ที่ประมาณก้อนครึ่งค่ะ หรือเรากะเอาก็ได้ กะแค่ว่า ทำให้เนื้อแครกเกอร์มันข้นขึ้นพอปั้นได้ ขั้นตอนต่อมานำอัดลงในพิมพ์เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็นำไปแช่ช่องฟรีซไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงค่ะ เมื่อฐานพายแข็งตัวดีแล้วนะคะ เราก็ทำการแซะออกจากพิมพ์ ก็จะได้ฐานพายหน้าตาแบบนี้ค่ะ เวลาจะทานนะคะ ก็แค่ตักโยเกิร์ตสูตรพร่องมันเนยใส่ลงไป ตามด้วย โดพีชในน้ำเชื่อมสูตรหวานน้อย ด้านในเขาจะมีช้อนมาให้แล้วนะคะ ตักเนื้อพีชวางไปด้านบน ราดด้วยน้ำผึ้งเล็กน้อย ตกแต่งด้วยใบมิ้นท์แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ง่ายไหมได้แล้ว Peach Yogurt Pie นะคะ ในสูตรแบบของทรายเองทำง่ายจริงๆ แค่เตรียม ตัวพายแค่นั้นเองแล้วที่เหลือเราก็ตักใส่ตักใส่นะคะ ทีนี้ก็ถึงเวลาชิมแล้ว ขออนุญาตทานโชว์ มั่นใจนะว่าต้องอร่อย <laughs> นี่ค่ะ ตัด ปึ๊บ ว้าว ไม่ได้โมนะ มันอร่อยมากจริงๆ เฮ้ยอยากให้ไปลองทำกันดูอ่ะ คือตัวพายอะค่ะ มันก็กรอบๆมันๆเนย แล้วก็ โยเกิร์ต เราใช้เป็นสูตรที่เป็นพร่องมันเนย แล้วก็รสหวานไม่มากนะคะ ตามด้วยพีชของโด พีชใส่เลือกในน้ำเชื่อมสูตรหวานน้อย กลิ่นเขาจะหอมพีชมาก แล้วก็รสไม่หวานจัด แต่ว่าเราเติมความหวานให้มันมีกลิ่นหอมเพิ่มด้วยน้ำผึ้งนะคะ เข้ากันมากอ่ะ พอละก่อนที่จะกินให้ชมจนหมดนะคะ ก็ใส่ได้คำนวณแคลอรี่มาแล้วนะคะ จากการบวกส่วนผสมทุกอย่างแล้วก็หารออกมาเนี่ย 1 ชิ้นจะตกอยู่ที่ประมาณ 300 ต้นๆกิโลแคลนะคะ ซึ่งไม่ได้สูงมากเลย ถ้าเทียบกับบลูเบอรี่ชีสพายถ้าเราทำปกตินะคะ อันนั้นก็ 500-600 แคล ซึ่ง ก็อร่อยเหมือนกัน แต่อันนี้อ้วนน้อยกว่านะจ๊ะ เพราะว่าปริมาณแคลน้อยกว่า แล้วก็ได้คุณค่าจากผลไม้ แล้วก็จากโยเกิร์ตด้วยค่ะ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วกับการแชร์เมนูที่บอกเลยว่าภูมิใจเพราะว่าลองคิดขึ้นมาเองแล้วทำออกมาแล้วมันอร่อยจริงๆค่ะอยากให้ไปลองทำกันดูนะคะขอบคุณผลิตภัณฑ์จากโดนะคะที่ส่งมาให้ทรายได้ทดลองแล้วก็ให้ทรายได้ลอง create เมนูใหม่ๆที่เป็นเมนูของทรายเองค่ะก็โดเขาก็จะมีกิจกรรมดีๆเรื่อยๆที่หน้า Fanpage นะคะสามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Do a Bowl a Day ตามลิงก์นี้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนลองทำกันดูนะคะได้ผลลัพธ์ยังไงก็มาแชร์ให้ทรายฟังกันบ้างแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย